โอ้ยปวดข่าวปวดหลังเมื่อตัวเจ็บข้อทำยังไงดีคะใครที่มีอาการอย่างนี้ทราบดีว่าเป็นแล้วต้องทุกทรมานกับการใช้ชีวิตประจำวันขนาดไหนทำให้เสียคุณภาพชีวิตแถมวิธีการรักษาก็ยากจนหลายคนเรียกว่าเป็นโรคเวนโรคกรรมแต่จริงๆแล้วโรคนี้เกิดจากสาเหตุอะไรป้องกันอย่างไรและเป็นแล้วมีทางแก้ไขโดยไม่ต้องพึ่งยาได้หรือไม่วันนี้มีคาตอบค่ะ เริ่มจากการมาดูกันว่าพฤติกรรมแบบใดเป็นตัวเร่งให้ข้อต่างๆตามร่างกายของคุณเสื่อมลงจนต้องกลายเป็นโรคข้อเสื่อมไปฟังกันค่ะพฤติกรรมบางอย่างของเราในกิจกรรมประจําวันนี่เองล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไปกลายเป็นโรคข้อเสื่อมได้ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุกเขา่านั่งขาสมาดเป็นเวลานาน,าน,าน<ๆ>การใส่รองเท้าส้นสูงยืนหรือเดินานานๆ การนั่งทำงานในอิริยาบถเดิมๆไม่มีการเคลื่อนไหวนอกจากนี้สาเหตุที่เร่งให้เกิดโรคข้อเสื่อมไม่ใช่แค่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะแต่ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นภาวะความอ้วนเป็นโรคเบาหวานโรคข้ออักเสบรูมาตอยหรือแม้แต่การเคยประสบอุบัติเหตุบริเวณข้อมาก่อนคะ่ะและจากสถิติการป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมที่นับวันจะเพิ่มสูงขึ้นโดยพบว่า ผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้ไม่ใช่แค่คนวัย40ปีหรือผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยทองเท่านั้นนะคะแต่หนุ่มๆสาวๆที่ไม่ดูแลสุขภาพใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆกับพฤติกรรมเสี่ยงก็มีโอกาสจะเป็นโรคข้อเสื่อมได้เช่นกันแม้วัยจะห่างไกลาการเป็นโรคนี้ก็ตามค่ะวิธีการสังเกตอาการของโรคข้อเสื่อมเริ่มจาก อาการปวดข้อที่ประสบปัญหาก่อนซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการข้อตึงในตอนเช้าและมักจะมีอาการปวดในช่วงออกกำลังเมื่อขยับข้อจะเกิดเสียงกระดูกเสียดสีกันหลังจากนั้นข้อจะบวมโตขึ้นเนื่องจากมีการสร้างกระดูกอ่อนเอ็นและเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้นรวมถึงกล้ามเนื้อรอบข้อก็จะอ่อนแรงค่ะหากเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วรักษาอย่างไรการรักษาโรคข้อเสื่อมในปัจจุบัน ทำได้หลายวิธีตั้งแต่การทำกายภาพบำบัดการใช้ยาสเตียรอยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อซึ่งแต่และว,วิธีล้วนมีค่าใช้จ่ายสูงมีผลข้างเคียงในระยะยาวและนะับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุจึงทําให้การรักษาโรคข้อเสื่อมไม่ได้ผลเท่าที่ควรค่ะมีทางเลือกอื่นที่ได้ผลและปลอดภัยกว่าหรือไม่คำตอบคือมีค่ะเป็นเรื่องน่ายินดีที่ทุกวันนี้วิวัฒนาการของธรรมชาติบำบัด ทำให้ผู้ที่ประสบปัญหาโรคกระดูกและข้อเสื่อมมีทางออกที่ปลอดภัยกว่ารายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา2,000 0ล้านถึง5 5 0 0 0ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพเมื่อเม็ดเลือขาวทำหน้าที่น้อยไปร่างกายจะมีภูมิคุ้กันน้อย ทำให้มีอาการผิดปกติเช่นติดเชื้อเนื้องอกมะเร็งเมื่อทําหน้าที่มากไปร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกินทําให้เกิดอาการเสื่อมและทําร้ายตัวเองดังนั้นเราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ก็โดยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลหรือมีภูมิสมดุลน,นักวิจัยออปเปอเรชันบินได้สัดสสารที่มีผลต่อการทํางานของเม็ดขาวจากมังคุดมระดม ทูเหลืองฝรั่งและโบโบแล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติการสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูงปลอดภยัยและไร้ผลข้างเคียงถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพนักวิจัยมีความภาคภูมิใจและปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้เป็นมรดกของคนไทย ในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไปกระดูกข้อต่อทั้งหลายจะมีหมอนรองกระดูกหมดตั้งไม่ว่าจะเป็นข้อนิ้วมือนิ้วเท้าข้อสันหลังข้อหัวไหล่ข้อศอกข้อสะโพกมีหมดนะฮะมันบางลงเมื่อไหร่เราก็จะเริ่มได้ยินเสียงที่เราจะได้ยินชัดเจนก็คือที่ข้อเข่าเวลา ขยับข้อมันจะมีเสียงดังกร๊อบแกร็บกรอบแกร็บนะฮะ,ะโดยปกติแล้วถ้ามีอาการเจ็บปวดหรืออาการอักเสบหมอก็จะให้รับประทานยาแก้ปวดยาแก้อักเสบที่ไม่ใช่เสียรอยก่อนอนะฮะออนอกจากนั้นก็อาจจะให้สารชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่ากลูโคซามีนซลเฟตเข้าไปเพื่อเป็นให้สารหล่อลื่นต่อข้อข้อก็จะขยับได้ดีขึ้น ะะแล้วก็อาจจะมีสารบางตัวเป็นไดอะซิรีนซึ่งจะช่วยในการเสริมสร้างข้อได้อะไระอย่างงี้นะคะแต่ว่ามันก็มีฤทธิ์ข้างเคียงที่ว่าทานแล้วก็จะทายเหลวอ,อันนี้คนก็จะเป็นกันเยอะอนะฮะ,ะถ้าสมมุติว่าข้อมันเสื่อมจนหมดแล้วสภาพใช้ไม่ได้แล้วะนะฮะคือถึงขั้นเดินไม่ได้แบบอาจจะเดินไม่ได้แล้วะอะไรอย่างงี้หมอก็อาจจะผ่าตัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลกันอีกแล้วนะคะวันนี้ปัญหาสุขภาพที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะก็คือเรื่องของข้อเสื่อมนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะปลานั่งอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะคะท่านแรกรองศาสตราจารย์ดเรเพชรศัจกรหญิงอําัพปั้นทองนะคะและก็ศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยติตรานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนนะคะเรื่องของสาเหตุค่ะอาจารย์ของการเกิดปัญหาข้อเสื่อมค่ะว่าเกิดจากอะไรคะค่ะส่วนใหญ่ข้อเสื่อมก็จะเกิดการเสื่อมตามอายุนะคะอันนี้เราจะพบเสมอว่าพออายุสูงขึ้นข้อก็จะเริ่มเสื่อมคืออวัยวะอื่นๆมันก็เสื่อมด้วยนะคะแต่ข้อเสื่อมนี่มันจะเจอบ่อยมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ข้อได้รับบาดเจ็บ อย่างเช่นนักกีฬายกตัวอย่างง่ายๆก็พวกนักกีฬานักบอลก็อาจจะข้อเข่าข้อเท้าอ,อะไรอย่างเงี้ยนะคะเสื่อมอถ้าเรานับถึงผู้สูงอายุที่เสื่อมอันนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะ,ะเพราะว่าเสื่อมไปตามอายุก็ในเมืองไทยก็จะมีประมาณ8ล้านคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะมากนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าผู้หญิงอ่นอนแอกว่าผู้ชายใช่ไหมคือผู้หญิงเนี่ยเนื่องจากมันมีฮอร์โมนเพศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะก็ผู้หญิงก็จะเป็นเยอะมากกว่าผู้ชายแต่ยังไงก็ตามเรื่องข้อเสื่อมเนี่ยบางทีมันก็เขาบอกอาจมีกรรมพันธุ์ด้วยก็ได้นะคะข้อเสื่อมเนี่ยเรามักจะเจอที่ข้อเข่ามากกว่าเพราะว่าข้อเข่าเป็นข้อที่รับน้ําหนักค่อนข้างเยอะนะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเจอทั้งข้อเข่าและข้อสะโพกก็อาจจะมีอาการเจ็บปวดที่ข้อเข่าหรือข้อสะโพกแต่ว่าเรื่องข้อเสื่อมเนี่ยบางรายอาจจะไม่มีอาการเจ็บปวดเลยนะคะเพราะว่า จะไม่รู้เลยจนกระทั่งกระดูกมันบางแล้วก็กระดูกแข็งเนี่ยมาเจอกันเออที่เราพูดถึงข้อเสื่อมนี่มันไม่ใช่กระดูกแข็งนะคะ,คะมันเป็นกระดูกอ่อนหรือที่เราเรียกว่ากระดูกผิวข้อ,อที่มันทำหน้าที่ห่อหุ้มข้อที่จะมาชนกันนั่นเอาไว้ทำหน้าที่เป็นหมอนรองกระดูกซึ่งกระดูกข้อต่อทั้งหลายเนี่ยจะมีหมอนรองกระดูกหมดตั้งไม่ว่าจะเป็นข้อนิ้วมือนิ้วเท้าข้อสันหลัง ข้อ,อหัวไหล่ข้อศอกข้อสะโพกมีหมดนะฮะมันบางลงเมื่อไหร่เราก็จะเริ่มได้ยินเสียงที่เราจะได้ยินชัดเจนก็คือที่ข้อเขา่าเวลาขยับข้อมันจะมีเสียงดังกร๊อบกรบกอบกรบนะฮะแต่บางคนอาจจะเจอข้ออื่นด้วยก็ได้ฮะ,ะบางคนพลิกข้อมือก็เสียงดังกร๊อบนะคะโดยปกติแล้วถ้ามีอาการเจ็บปวดหรืออาการอักเสบหมอก็จะให้รับประทานยาแก้ปวดยาแก้อักเสบ ที่ไม่ใช่เตียรอยก่อนอนะฮะ,อะนอกจากนั้นก็อาจจะให้สารชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่ากลูโคซามีนซลเฟตเข้าไปเพื่อเป็นให้สารหล่อลื่นต่อข้อข้อก็จะขยับได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็อาจจะมีสารบางตัวเป็นไดอะซีรีนซึ่งจะช่วยในการเสริมสร้างข้อได้อ,อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า มันก็มีฤธิ์ข้างเคียงที่ว่าทานแล้วก็จะถ่ายเหลวอันนี้คนก็จะเป็นกันเยอะนะฮะถ้าสมมุติว่าข้อมันเสื่อมจนหมดแล้วสภาพใช้ไม่ได้แล้วคือถึงขั้นเดินไม่ได้อาจจะเดินไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหมอก็อาจจะผ่าตัดเปลี่ยนข้อเขาให้ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ก็คงสูงนะฮะถ้าผ่าตัดเนี่ยก็คงไม่ต่ำแสนนะนะมาพูดถึงเรื่องของนั้นนะครับจะรู้เรื่องเสียนกับเรื่องอาการ ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าเสือ่อมค่อนข้างจะเยอะพบว่าไอสารสากัดจากมังคุดของเราที่เจมพีมันเนี่ยมันไม่ได้ไปลดอาการปวดโดยตรงตรงข้ามมันไปทํางานกับเม็เลือดขาวนะซึ่งหลังสารออกมาจากเม็เลือดขาวแล้วก็ไปทําให้เกิดอาการอักเสบตรงนั้นะนะครับเรารู้อยู่ว่าร่างกายของเรามีเม็เลือดขาวจํานวนมากเลย20งหมล้านถึงถึงห้าหมื่นห้าล้านเม็ด เป็นกองทัพที่ใหญ่มากในร่างกายของเรานะฮะแล้วทําไมธรรมชาติสร้างมาธรรมชาติสร้างมาก็ดูแลเพื่อให้ดูแลปุ๋มกันในร่างกายของเราให้สมดุลแล้วเราก็รู้อยู่ว่าถ้าร่างกายของเรามีปุ๋มกันสมดุลแล้วเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลยข้อเข่าอักเสบไม่คงอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เรามีปุ๋มกันไม่สมดุลอาจจะเกิดขึ้นจากการที่ไม่ไดขาวหลังสารบางตัวเยอะเกินไปบางตัวน้อยลงไปหรือเปล่านะครับแล้วก็ทําให้ มีอาการอักเสบเกิดขึ้นวัะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้น <S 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 ก็เราก็มีความจําเป็นว่าเราต้องมีการพัฒนาสู่ซึ่งเกิดขึ้นจากเคมวันของเราเนี่ยให้ไปดูแลอาการเหล่านี้โดยการไปทํางานกับแม่เลือดขาวให้สร้างปุ๋มกันที่สมดุลมาซะไอตัวอน่นที่มาเสริมกันมันแต่ละตัวมันก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเพราะก็สาเกิดจากอาหารที่เรากินมาบางครัคกระดมถั่วลองฝรั่งโบโบกเรากินมาแล้วหลายชั่วคนมันไม่มีปัญหาเลยเมื่อทําเสร็จตรงนั้นแล้วเราก็ ไปทดสอบกับอาสาสมัครเป็นศูนย์วิทัยมาในเชียงใหม่ก็ทดสอบูุิกันว่าสารที่เราแคปซูลที่เราให้ใช้เนี่ยมันไปทํางานกับมิเลขาวอย่างไรเมื่อกี้เราอาจารย์น้ำไพยบอกว่ามันเกิดข้อเข่าอักเสบขึ้นมาในเชิงภูมิคุ้มกันวิยาก็คือว่าคนที่มีปัญหาข้อเสื่อมข้ออักเสบเนี่ยมิเลขาวจะหลั่งสารสามตัวเยอะเกินไปสารสามตัวที่เยอะเกินไปก็คือเทียนเอฟเอลฟาอินเทอร์กินหก อินเทอร์คินสิบเจ็ดสารสามตัวนี่มันทําให้เกิดการอักเสบใช่ไหมอาจารย์ mm hmm. อักเสบแล้วมันก็ปวดเพราะหน้าที่ของเราก็คือสูตรของเราจะต้องทําหน้าที่หลังสารสามตัวนี้ลงมา mm hmm. ครับในการทดสอบแคปซูลของเรานะกับอาสาสมัคร mm hmm. เมื่อเปรียบเทียบกับอาสาสมัครที่กินแคปซูลเปรียบเทียบคือแคปซูลแป้งก็จะพบว่าตัวแรกคือท n f alpha ซึ่งเป็นตัวสําคัญมากเลยที่ทําให้เกิดการอักเสบนี่นะครับลดลงมาจากร้อยเปอร์เซ็นต เหลือ7% 93%ในวันที่15จากการใช้เซา2แคปซูลเย็น2แคปซูลน,นะครับอินทรกิน6ซึ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็ลดลงไป35%เหลือ65%และตัวสุดท้ายอันนี้ก็ตัวสำคัญคืออินทรกิน17นะครับซึ่งถ้าหากว่ามีมากเกินไปทาให้เกิดการอักเสบรุนแรงก็พบว่ามันหลังเหลือ50% ลดไปครึ่งหนึ่งเลยคือลด <จะ S 1> ลงไปทุกตัวเลยใชย่สารสามตัวที่มีปัญหาเนี่ยลดลงไปชัดเจนมากเมือม่อเป็นเช่นนี้เราก็มั่นใจละต้นเหตุของปัญหาการอักเสบมันหาลดลงนั้นอาการย่อมจะดีขึ้นได้แน่นอนซึ่งที่ผ่านมาเราก็ก็ยินดีมากว่าเราก็ได้ช่วยคนจำนวนมากนะฮะจากที่ทุกทุกทรมานน้อยๆก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ที่ทุกทรมานมากๆขนาดเดินไม่ได้แล้วนะครับก็สามารถจะเดินได้ปัจจุบันนีก้ก็มากกระโดดค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างในกรณีบางรา,ายที่ต้องเปลี่ยนข้ออย่างเงี้ยคะ่ะแล้วแล้วเลือกที่จะมาใช้งานวิจัยของอาจารย์แล้วก็ปัจจุบันนี้คือไม่ต้องทําการเปลี่ยนแล้วครับซึ่งตรงนี้จริงๆปลา เราก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกนะแต่มีคนทําอย่างนั้นเองนะครับคือเขากาหนดแล,ะละ้วล่ะจะเข้าไปพาเขาเพราะว่ามันเดินไม่ไหวแล้วนะครับก็เข้ามาฟังการบรรยายของเภสัชกรของเภสัชกรของเรา,าแล้วเขาก็ไปใช้ของเขาเองนะครับภายในไม่กี่วันเขาก็เดินเข้ามาให้ดูนะสิ่งที่ประดับใจาที่สุดก็คือว่าสี่ปีห้าปีผ่านไป เขาก็ยังไม่ได้ไปผ่าเข่าอยู่ดีเขาก็ใช้ของของเราต่อเนื่องไประยะหนึ่งแล้วก็ใช้ลดลงมานะครับสาเหตุที่เป็นตรงนี้นะอาจารย์กําไพกับผมก็ปล่ยใจแล้วเราก็ไปดูว่าทําไมถึงเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าสารที่สกัดมาได้จากมังคุดก็ดีงาดําก็ดีถั่วเหลืองก็ดีฝรั่งบบบต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนซึ่งเราเรียกว่าคอลลาเจนนะคร เมื่อมวลกระดูกซึ่งมันหายไปแล้วทําให้กระดูกสองชิ้นมันบทกันมันมีการสร้างเพิ่มขึ้นมาทันทีที่เราใช้ในการลดอาการอักเสบมันก็มีกระบวนการสร้างขึ้นมาด้วยเพราะใช้ไปนานๆเข้านานเข้าอาการอักเสบหายไปมวลกระดูกก็สร้างขึ้นมาเพราะฉะนนั้ฟองน้ํามันกลับมาอีกทีฟองน้ำกลับไากก็เหมือนกับคนที่เขาเปลี่ยนข่าเขาก็มาเสริมสร้างฟองน้ําใหม่ขึ้นมาอันนี้ก็เหมือนกับร่างกายสร้างขึ้นมาเองโดยธรรมชาติทีนี้เราพูดถึงว่า คําถามที่คนจะเข้ามามันดีขนาดนั้นแล้วใช้ต่อเนื่องมีปัญหาไหมเราก็บอกว่าไม่ต้องใช้ต่อเนื่องหรอกใช้ดีขึ้นเราก็ลดขนาดทนใช้ลงแต่ว่าเมื่อเราไม่มีการอักเสบแล้วต้องจับต้องระลึกถงเงมอว่าเราเนี่ยเราเลยไวรัสไรัยรุ่นไปแล้วโอกาสที่จะมีการสร้างมวลกระดูกเกิดขึ้นตลอดเวลาไม่มีมีแต่เสื่อมลงเสื่อมลงทุกครั้งเพราะฉะ้นแน่นอนว่าเมื่อเราเ,เสื่อมไปอีกทีเรามีการเสื่อมเพิ่มขึ้น เราต้องมีการสร้างขึ้นตลอดเวลาเราก็บอกว่าโอเคเปลี่ยนวิธีการนะสร้างเฉพาะมวลกระดูกแต่ไม่ต้องลดอาการอักเสบเพราะไม่มีการอักเสบแล้วเราก็จะมีสูนย์ที่ให้ไปสร้างมวลกระดูกต่อขณะเดียวกันไปสร้างผงกันให้กับร่างกายด้วยนะครับ mm hmm. ด้วยวิธีการตรงนี้สิ่งที่เราทําก็จึงได้ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงใช้ในระยะยาวต่อเนื่องได้คําถามก็คือว่าแล้ว ตัวอื่นๆที่ใช้อยู่เนี่ยไม่มีก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะเมื่อกี้เราพูดถึงกูโกสมีผมก็ต้องเรียนว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาจนกระทั่งมีแพทย์แพทย์นะฮะก็มาเล่าให้ฟังว่าเคยใช้เนี่ยมาไอกูโกสมีเนี่ยมาห้าปีแล้วทั้งสามีและภรรยาเป็นแพทย์ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ถามผมว่ามีโอกาสทําให้เป็นเบาหวานไหม,มนะเคยอ่านผ่านมานะครับก็เลยไปคน้น แล้วก็คนพบแน่นอนครับคนที่มีโอกาสที่เป็นเบาหวานนะแต่เชววืาอย่ายิ่งอาการที่เ<า>พราะว่ามีรายงานจากแพทย์จากต่างประเทศมาเหมือนกันนะคะว่าเวลาเขาทดสอบการใช้เนี่ยนะคะระหว่างกลูโคซามีนกับคนที่ไม่ได้ใช้เนี่ย<า>ปัญหาข้อเข่าเนี่ยคือไม่ต่างกันเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราข้าราชการก็เลยเบิกกลูโคซามีนไม่ได้เพราะถือว่า คือเวลาอ่านงานวิจัยแล้วมันไม่ค่อยแตกต่างกับกลุ่มที่เราใช้ยาหลอกนะะและอีกปัญหาหนึ่งที่เราพบตามมาก็คือว่ามีปัญหาต้อหินเกิดขึ้น<อ>ซึ่งสาเหตุจริงๆเราก็ยังไม่รู้อ่ะนะ,ะคะแต่ว่าก็มีหลายท่านที่กินคโคซามินซลเฟตมาเป็นเวลานานเนี่ยพบว่าความดันในลูกตาสูงขึ้น<อ>มันไม่ได้รู้บางอย่างเนี่ยถ้าตับไตทำงานดีก็จะไม่เป็นไร<อ>มันอาจจะเกิดสำหรับคนที่ การทำลายยาหรือการขับยาออกไปไม่ค่อยดีแต่เมื่อกี้นี้ที่ผมพูดว่ามีโอกาสที่ทำให้เกิดเป็นเบาหวานนี่นะฮะก็เฉพาะกลุ่มที่มีโอกาสเป็นเบาหวานที่ดื้อต่ออินซูลินนะแค่เท่านั้นเองค,คนที่ไม่ได้มีโอกาไม่มีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนี้ก็แค่จะไม่มีปัญหาใดๆครับแต่ว่างานวิจัยของอาจารย์เนี่ยแน่ๆเลยก็คือไม่มีผลข้างเคียงเพราะว่าเป็น สารสกัดจากธรรมชาติทีนี้ไอ้การสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยเราก็สกัดเฉพาะไอ้สวนที่มันทํางานกับไม้เลื้อขาวเนาะค่ะรู้แล้วว่ามันปลอดภัยแต่มาผสมกันอะ่ะมันเสริมฤทธิ์กันเราบอกมันเสริมประสิทธิภาพกันแล้วไอ้ฤทธิ์มันอะ่ะพิษมันไปจะเสริมประสิทธิภาพกันไม่ล่ะเราก็มีการทดสอบให้กินระยะสั้นระยะยาวจํานวนมากจํานวนน้อยแล้วก็สรุปครับว่าไม่มีผลข้างเคียงใดๆอ,อาจารย์ท่านหนึ่ง สงสัยว่ามันไม่จริงมีจริงหรือทดสอบแม้กระทั่งว่ากิงเข้าไปแล้วทําให้รูปรูปเชฟเนี่ยสันฐานของเม็ดเลือดเนี่ยมันแตกต่างกับรดอไปหรือไม่ก็พบว่าไม่มีเลยเพราะสรุปจากตรงนี้ก็คือว่าในขนาดที่เราให้ใช้เนี่ยระยะ